และหลวงตาเนี่ย อ่า เมื่อก่อนปรามาสมากเลยนะ เห็นพระทำงานในหลวงตาไปยืนดูด้วย ไปยืนดู นี่กูไม่ได้บวชมาทำงานกูบวชมาภาวนานอน อ่า จริง อาจารย์สุเทพยังจำได้เลยไปยืนดูคู่กันเห็นเขาทำงานน่ะนะ อ่า เอ้ยพระกรรมกรไม่ใช่พระกรรมฐานหรอกโน้น แต่คิดในใจหรอกไม่พูดหรอก <laughs> เออ แต่ วันหนึ่งลองเข้าไปทำ ไปทำแล้วมีความรู้สึกดีมาก ทีนี้ก็ ทำแต่งานเลยทีนี้มันมีกำลังใจดี พอทำเหนื่อยๆแล้วมานั่งสมาธิมาอะไรอย่างงู้เหมือนเราได้ทำ เราทำมันไม่มีอะไรขัดมันส่งเสริม โอ้ยทีนี้ทำนะโอ้ทำงานเนี่ย ไม่ได้ทำงานเพื่ออมีรางวัลไงทำด้วยศรัทธา เห็นไหม มันเลยส่งผลเรื่องเงินเนี่ยไม่แตะ เป็นแสนเมื่อก่อนนะนะเข้ามาวางไว้เนี่ยให้เขาไปไว้ที่เช็ดเท้าอ่ะใต้ที่เช็ดเท้า ไม่กล้า แล้วก็มีเณรชื่อเณรหลักสมัยก่อนเป็นเณรหลวงตา อ่าก็บอกเณรหลักไปหยิบเอาตังค์หน่อย เณรหลักก็ไปหยิบใส่ย่าม ทีนี้เงินแสนสมัยก่อนไม่ให้น้อยอ่ะ สมัยก่อน อ่าไม่ใช่แสนเลยนะหลายแสน เณรก็ทุกข์สิ หลวงพ่อ ผมผมทุกข์มากเลยนะ ทำยังไง <laughs> อ่าเราก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไหมเณร เณรไปเรียกพระวัดไหนก็ได้ชวนเขาไปตลาดไปซื้อของให้หมดเลย เณรหลักก็ได้ทีเลยเอาอย่างนั้นเลยเนาะหลวงพ่อนะ ไม่ได้คิดจะไปทำอะไรเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่มีแต่ภาวนาที่จะพ้นทุกข์ คือการแก้ปัญหาคือให้เณรเนี่ยไปเรียกพระใครอยากได้อะไรไปตลาดอินโดจีน ไปซื้อให้หมดเลยนะค่อยกลับมา ซื้อแจกพระ คือเราถูกฝึกมาอย่างนั้นจริงๆอ่าเรารักษาพระธรรมวินัยเหนือชีวิต อ่านี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น อ่าหลวงตาถึงบอกว่า ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ เมื่อก่อนนะหลวงตาก็เคยนะ เห็นครูบาอาจารย์มีตังมีอะไรอย่างเงี้ย รุ่นก่อนๆนะ ที่จะเป็นเจ้าว่าโอ้เพิ่งพอมาโดนกับตัวเองเนี่ยทีนี้ พอตัวเองมารับมานั่งอยู่ตรงนี้ มันปฏิเสธไม่ได้หรอก อ่าเพราะเราต้องทำกุฏิต้องดูแลคน เห็นไหม ยิ่งยิ่งหลวงตาเนี่ยมีคนห้าหกร้อยอย่างเงี้ย เอาไปฝากไว้กับโยมโยมมันก็เอาไปใช้หมด เราจะไปเอากับใครล่ะมันใช้หมดแล้วมันก็ไม่มีตังค์มันไปแจ้งจับมันเลย อ่ะ เอาไปเอามาเลยยุ่งยากกับเรื่องนี้ก็เลยต้อง ได้มาทำหน้าที่ตัวนี้ แต่ด้วยนิสัย นิสัย นิสัยวาสนา ที่ ได้มาถึงจุดนี้ ก็เลยระลึกถึง ให้เป็นกำลังใจต่อหมู่คณะ ต่อผู้ใฝ่ธรรมการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนี่สำคัญ ถ้าใจท้อร่างกายก็หมดแรง ใจถึงสำคัญมาก ความคิดเนี่ย มันจะไหลไปสู่เรื่องไม่ดีที่มาทำร้ายตัวเราเอง ทำลายกำลังใจตัวเอง คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องไม่ดีมั่งไม่ดีมั่งท้อเนี่ยเห็นไหมความคิดเนี่ยมันสร้างความกลัวสร้างความถดถอยแห่งกำลังใจ บางทีคิดไปคิดมาเราก็ไม่มีวาสนาหรอกโน่นมันไปโน่นเลยนะ รู้ดีนะ บางคนนี่บวชมาโอ้ย บวชมาสักพักภาวนาไปหน่อย เราอยากไปตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ นี่ อยากแสดงเป็นคนลูกกตัญญูอย่างเงี้ย สึกออกไปเนี่ย จะไปทำปลูกมะนาว ปลูกแตงกวาอย่างเงี้ย ปลูกก็โอ้โหนะ ลูกดกมาก ของเขาเนี่ยเขาปลูก นะ แล้วก็จะออกรถไปขายแตงกวา อย่างเงี้ย อ่า ขายดีมาก จนได้ออกรถสองคันสามคันนั่นแหละ อ่ะ ไปแล้วทีนี้ไอ้คนมาซื้อแตงกวาน่ะ ก็มีแต่คนที่สวย ไปโน่นอีกนะ อ่า ไอ้พวกมาซื้อนี่ก็หลงรักเขา อ่าเอาไปเอามา ไปเป็นผัวละไม่ได้เลี้ยงแม่แล้วเลี้ยงแม่ใหม่ละ อ่ะแต่แตงกวาน่ะไม่ได้ปลูกนะ คือมันคิดหาทาง หลอกลวงมาก นะ นี่ สร้างโอ้โหจะดีอะไรก็ดีไปหมดอ่ะนะเห็นไหม พอออกไปจริงๆแล้วบ่มีท่าบ่เป็นท่า อ่ะ เหมือนเดิม อ่ะ ความคิดเนี่ยนะ ความคิดเนี่ยสร้างภพชาติ สร้างสมมุติต่างๆความเป็นความมี สร้างความดีความเลวความไม่ดี นะ สร้างความอยากสร้างความกลัวทุกชนิดเขาเรียกว่าจิตตสังขาร นะ ทุกวันนี้ คนเราเนี่ยทุกข์เพราะความคิด เข้าใจไหม คิดวนไปวนมาแต่เรื่องเดิมๆนั่นแหละ อ่า เหมือนพวกติดการพนันเนี่ย เชื่อไหม ก็จะคิดวนไปแต่เรื่องเล่น พรุ่งนี้จะชวนเพื่อนอะไรนะ คนไหนว่างๆกูจะขาดขา โน่น อ่าถ้าคนคิดเรื่องกินเหล้าก็พรุ่งนี้จะไปกินเหล้าที่ไหนคิดแต่เรื่องเดิมๆอ่ะถ้าพวกในกามอ่ะนะ ราคะก็จะคิดแต่ <laughs> จะไปฟันอีไหนดี อ่า เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าอ่าไปที่เดิม อ่าไหลลงไปตัวเดิมเขาเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโย นิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย อ่า ความเคยชินหลายภพหลายชาติอนุสัยตัวเก่า จะผลักดันด้วยสัญญาเก่าแล้วมาเพิ่มสัญญาใหม่ นะ ที่จริงเกิดจากอันเก่านะ เขาเรียกว่าสันดานหรือนิสัยนั่นแหละ อ่าทีนี้พระพุทธเจ้ามาให้พัฒนาตัวนี้ มาฝืนมาดูมัน ไม่ทำตามมัน มันจะทุกข์ทีเนี้ย เคยตามใจไง มันจะทุกข์ วิธีที่พระพุทธเจ้าสอน อานาปานสติ อานาอานาปานสติเนี่ย อ่าเป็นของพระพุทธเจ้าเลยนะ อานาปานสติเนี่ยมีทั้งสมถะและวิปัสสนารวมอยู่ในนั้นด้วย ศีลสมาธิปัญญาก็รวมอยู่ในอานาปานสติด้วย ไม่ต้องไปแยก มันมีอยู่แล้ว เพราะศีลเนี่ยศีลเนี่ยกับสมาธิถ้ามีสมาธิมันก็เป็นศีลทันทีเลยเนี่ย เพราะสมาธิเนี่ยมันรวมเอาศีลไปด้วย ถ้ายังไม่เป็นสมาธิเนี่ยมันก็เป็นนิวรณ์ไง รู้จักนิวรณ์ห้าไหม อ่าวิจิกิจฉาที่ตัวเปิดเกมความลังเลสงสัยความคิดนี่แหละ ฮะ เห็นไหม จำไว้ ความคิดนี่แหละ เข้าใจไหมทีนี้ถ้ามีสมาธิความคิดจะหยุดนิวรณ์ก็หยุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นสมาธิกับนิวรณ์เนี่ยมันเป็นข้าศึกต่อกัน ถ้ามีนิวรณ์ก็ไม่ใช่สมาธิ ถ้าเป็นสมาธิคือหยุดคิดได้ มันก็พ้นออกจากนิวรณ์นั่นเองนั่นแหละเรียกว่าสมาธิพอไม่มีนิวรณ์มีสมาธิมันก็จะบวกเอาศีลไปด้วย พร้อมจะมีแต่ต้องอาศัยสตินั้นจะจะเข้าไปถึงตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยมีปัญญาอยู่ในตัวคือตัวรู้ตัวรู้ รวมอยู่ในอานาปานสติเมื่อเราอยู่ในลมหายใจได้ เราก็จะไปอยู่ในสังขารนั่นเองไม่อยู่ในความคิดปรุงแต่งนั่นเอง ไม่ต้องไปขอศีลกับใครหรอก เมื่อใจมันสงบเนี่ยมันอยู่ในลมหายใจมันมีทั้งศีลมีทุกอย่างครบเลย รักษาศีลข้อเดียวคือใจนี่แหละ ฮะ มีครบหมดเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่ามันไม่ยากหรอกแต่ที่มันยากเลยคือความคิด มันจะกั้นไว้หมดทุกอย่างความคิดนี่จะขังเราไว้ในตัวของมันเอง มันจะมีเหตุผลเสมอ นะ เหตุผลที่มันใช้บ่อยที่สุดที่มันอ้างบ่อยคือความจำเป็น อ้างว่ามีความจำเป็น นะ หลวงตาเคยพูดตลอดว่าไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของตัวเราเอง นั่งอยู่คนเดียวก็หลอกตัวเอง คิดตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ย นะ อะไรก็จะดีหมด ตัวเองอะดี ฮะถูกหมด โดยไม่รู้ในสันดานตัวเอง จำไว้ และก็ระทมทุกข์ด้วย ถ้ามานั่งอยู่กับหลวงตาแต่ละวันเนี่ยมาหาหลวงตาเนี่ยโอ้ หาเงินอย่างนั้นอย่างนี้ผลสุดท้ายเป็นไงมีเงินเท่าไหร่มีแต่หนี้ แล้วหายังไงล่ะ ดูแล้วหัวงอกหมดแล้ว ยังมีหนี้อยู่ ฮะ หลวงตาต้องขอบารมีให้พรหน่อย จะได้พ้นหนี้ กูก็ยังเป็นหนี้อยู่กูว่า จริงๆคนเราเนี่ยไปคิดว่าพระนี่ต้องเป็นทุกอย่าง ฮะ มีผัวเมียคู่หนึ่งเห็นไหม ประกาศหลวงตาหลวงตา ให้พรหน่อยหนูไปออกรถกับผัวไม่รู้ไฟแนนซ์จะให้ผ่านเปล่า โน่นน่ะ กูบอกกูไปออกเองไม่รู้จะผ่านเปล่า ฮะ มันคิดว่าพระเนี่ยเป็นทุกอย่างบางทีเนี่ยดูที่มาเป็นกลุ่มเนี่ยฝันดีไหมหลวงตา ฝันดีเขาบอกด้วยนะจะได้พ้นหนี้พ้นศีลสักที กูก็ฝันเหมือนมึงนั่นแหละ กูว่า ถ้าพระฝันเนี่ยเขาบอกมันแม่นงั้นมึงก็เอาผัวมึงมาบวชเลยผัวมึงฝันแล้วก็มาซื้อกันเอง คิดอะไรของมันเห็นไหม เพราะมันถึงตกเป็นเหยื่อของไสยศาสตร์ เห็นไหมศาสนาพุทธเราหมดค่าหมดราคาเลยนะ ฮะ โอ้ยเห็นไหม รูปประคำเต็มแขนเต็มคอ นะ โอ้โหเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยบูชามาพุทธคุณนะ น่าจะร่ำจะรวยจะทำอะไรปังๆว่างั้น แต่พวกที่มาเนี่ยกูว่าเต็มคอเต็มแขนไม่ปังเลยแต่คนขายน่ะปัง คนขายพวกวัตถุตัวเนี้ย นะพวกนี้แม้แต่ข้างว่ารถก็ไม่มี กูบอกมึงเอาไปขายคืนให้มันดูสิมันจะซื้อคืนไหม ฮะ ศาสนาพุทธเราไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าเราไปเอาไสยศาสตร์เอาสิ่งพวกนี้มา ฮะ